หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เกม เอ้ยรีวิวไปเลยดีกว่าว่ะผมว่าไหนๆก็เปิดแนวอัพไปเผื่อคนแบบเอ้ยเล่นไม่ค่อยเข้ามืออยากหาแนวทางอัพใหม่หรือว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่ใหญ่อะไรเงี้ยในเสื้อตัวที่สองเนี่ยลองกลับมาเล่นใหม่ก็ได้ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนวอัพแล้วกัน พันเก้า แรงวันละเกมนะครับใครดูมาก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยละกันมาเชฟเชนโก้ boost นี่ผมว่าได้หมดนะเม็ดอะไรก็ได้จะ shooting จะ striker จะ agility จะอะไรนะ off the ball จะ aerial เลยแล้วแต่เรานะแล้วแต่ความชื่นความชอบแล้วกันนะครับส่วนผมก็จะอัพแบบนี้เชฟเชนโก้ก็บันทึกไว้ได้นะครับอารมณ์ประมาณนี้เลยหกคล่องแปดหาช่องสิบสองวิ่งแปดแข็งแกร่งสี่ประมาณนี้นะเชฟเชนโก้แล้วก็เฮ้ย skill ด้วยดีกว่าไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดไปนะถ้าคนดูตอนกินข้าวก็ผมว่าน่าจะเพลินอ่ะเออเปิดดูไปตอนกินข้าวอะไรเงี้ยนะ boost striker ด้วยได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก double touch cut behind one touch Zidane turn แล้วก็ through passing อันนี้เชฟเชนโก้ส่วนเอโต้นี่ก็ไม่ต่างกันเลยเอโต้กับเชฟเชนโก้นะชอบเหมือนกันเลยแปด สอง แปด สิบ แปด สี่แข็งแกร่งสี่มากับเชฟเลยนะครับเน้นหาช่องสิบ speed แปดคล่องแปดเพิ่มส่งมาสองเพราะว่าไม่รู้สิเพราะว่าชอบอยากให้มันส่งเหลืองนะจริงมันส่งเหลืองนะเชฟไอเอโต้เนี่ยที่ปรับให้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของเม็ดก็ striker นะผมจำไม่ผิดเอโต้เนี่ยเอ้ย shooting ว่ะนี่ไงเห็นนะหลงหลงลืมลืมแล้วหลงหลงลืมลืมแล้วนะครับ one touch long range shooting through passing dipping shot แล้วก็ Zidane turn เอาจริง dipping shot ไม่ต้องเอาก็ได้นะเอา skill อื่นก็ได้อันนี้คือสมัยตอนที่กำลังบ้ายิงม่วงอะนะยิงม่วงแล้วติด dipping shot อะจะบ้าจัดๆตอนนั้นก็เลยใส่ dipping shot มาให้ติดกระดอนพื้นสวยๆประมาณนั้นแล้วก็ข้ามหยุดไปก่อนนะครับแท็กติกใช่ไหมแท็กติกอันนี้ก็ตอน stream อยู่นะครับตัดคลิปมาลงแล้วกันนี่กาก้ากับเอโต้กาก้าตั้งรอไว้เล่นเกมบุกสวนกลับเอโต้วิ่งตรงเพราะว่าผมเล่น จี พี สองคนไงอีกคนก็วิ่งสายให้แล้วเชฟชินโก้หน้าที่แบบโคตร basic เลยเอโต้วิ่งตรงกาก้ารอสวนแค่นั้นนะครับแล้วก็นี่ลายเส้นแผนนี้เล่นมานานและเป็นของญี่ปุ่นสักคนหนึ่งอะตั้งแต่ซีซั่นสองนะเพจสองอะแผนนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมส่วนตัวที่เล่นยังจ่ายบอลได้เหมือนเดิมบุกได้นานๆครั้งแบบเปิดบอลนะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่แล้วก็มาที่เมสซี่เมสซี่ยังยังหาเม็ดคุณภาพไม่เจอเลยทุกวันนี้เจ็ด หก แปด แปด สิบสองนะเรียวเนลเมสซี่เม็ดนี่ยังยังลังเลอยู่เลยนะว่าจะใส่เม็ดอะไรไปนะครับตอนนี้ก็ใช้เป็น Offense Creator เหรอ นะครับ skill ยังไม่ใส่อะไรเลยนะเมสซี่อยู่ในช่วงที่กำลังลองอยู่เลยนะครับ ลองใน rank นี่แหละ skill ก็ไม่อะไรเยอะแยะนะครับถ้าใส่ผมใส่ซีดาน turn แหละ ถ้าใส่นะ ซีดาน turn มาก่อนแล้วมาก่อนแล้วหนึ่งอ่ะแน่นอน เนี่ย ได้เลย ซีดาน turn one touch pass มีแล้ว first time shot two passing โอ้พี่เกียรติคิดว่ะ มาแล้วก็ริคาโดกาก้า การครับจริงๆก็ไม่ได้เจอบ่อยนะกาก้าผมว่า ไม่ได้เจอแบบเกลื่อนแบบนั้นแล้วก็ขอบคุณติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมาก กำลังใจเล็กๆน้อยๆสี่ปีนี้ผมอยากสักแสน sub ว่ะกลับมาทำจริงๆฮะ ตอนนี้เกือบหกหมื่นแล้วยังไงขอหกหมื่นก่อนแล้วกันนะครับติดตามเนี่ยเก้าเจ็ดแปดแปดแปดหนึ่งก็ยังเอี่ยวแข็งแกร่งมาหนึ่งก็ยังดีไปแล้ว <laughs> ผมก็ยัง ยังบ้าจะเอี่ยว ติดแข็งแกร่งมานะ แล้วก็พลังนะครับ ข้างในเป็นเม็ด striker cut behind turn long range shooting wedge pass fighting spirit แล้วก็ pinpoint crossing ริคาโดกาก้าประมาณนี้แล้วก็มาไฮไลท์คู่กลางสองคน รูปร่างดีจัดๆนะเพิ่งจะเล่นไปสองร้อยห้าสิบเก้าแมตช์เองนะครับแฟงรายกาดแพ็คสองร้อยทับสองร้อยอ่ะ นี่เลยสี่หกแปดแปดแปดสี่และก็เกมรับแปดเน้นกลมกล่อมเพราะว่ายืนตัวบนกว่าเวล่าหน่อยแล้วก็เป็นออเชสด้วยนะครับ boost ก็ boost ก็ เดี๋ยว defending แล้วก็ มี aerial ส่งเสริมศักยภาพลูกกลางอากาศใช่ไหมแล้วก็ใส่ heading ด้วยนะครับใส่ double touch แล้วก็ long range shooting เอาไว้ยิงไกลบ้างสอง double touch แล้วใส่แบบนานๆหลุดมาได้ยิงประมาณนั้น ส่วนปาติกเวล่านี่ผมก็มีตัวเดสนะแต่ชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นกลางรับตัวเดียวด้วย ชอบเลยแบบยืนพื้นไว้ก่อนแฟรงค์แลกาดปรับเป็น ซี เอ็ม ได้ไปเล่น box to box ได้ไปเล่นตัว hole player ซี เอ็ม ได้อะไรเงี้ยเล่นได้หลากหลายนะ ปาติกวิเอล่า นี่เลย สี่ สี่ สิบสอง สี่ สิบสี่ ปาติกเวียร่านะครับ อันนี้ก็เน้นเกมรับเน้น speed เลย โอ้ยขอบคุณใจส้มด้วยฉันเอส ไปดูค่าพลังดีกว่าคลิปนี้อาจจะนานหน่อยแต่ ถือว่าทำไปไหนๆก็ถามแล้วก็ทำไปซะเลยนะครับ สายฟรีเล่นได้เสมอนะเมื่อกี้ยังจะโดนตบอยู่เลย shutdown เมสซี่ออกว่ะสวยสวยงามมี heading ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ man marking นะ toe passing double touch long shooting แล้วก็ acrobatic clear เหมือนอารมณ์แฟรงค์ไลการ์ดเมื่อกี้เลย ใส่ long shooting ไปครอบคลุมการยิงนอกกรอบแล้วก็ double touch จังหวะแบบ ไม่รู้เผลอๆไง double touch ยิงยิงยิงไปมีจังหวะนะก็ใส่เลยนะครับประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเยอะ
เล่นด้วยครับจองห้อง
<laughs> ผมขอรีวิวก่อนได้ไหม มีคนถามมาก็ทำคลิปรีวิวไปเลยนะครับ ง่ายๆแล้วแต่ผมไม่เล่น rank แล้วนะ เพราะว่าผมลงไปแล้ว rank วันสุดท้าย ไปอยู่อะไรมุมเล็กๆตรงนั้นเหรอ เอ้า ก็ชอบดีขอบคุณ donate ด้วยครับ แล้วก็อีกสี่คน พวกนี้ผมว่าได้หมดนะ เอาเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงดีกว่า ผมว่าง่ายที่สุดแล้ว โรเบโต คาร์ลอส ซึ่ง ภาคนี้ต้องให้เขาตั้งแต่เปิดเติมมานะ ต้องให้เขาแหละ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าโอเค อารมณ์เดียวฟิลิปลามเลย แต่ตอนนี้ก็ต้องยกให้เขา เพราะว่าผมชอบมากกว่า โรเบโต คาร์ลอส สองเก้าเก้าแปดเจ็ดเจ็ดสี่ อันนี้น่าจะเอามาจากญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ อันเนี้ย เพราะว่าของใหม่ไง แต่ก็ได้มาปุ๊บก็ลงตัวเลยนะ แนวทางอัพเนี้ยของญี่ปุ่นสักคนหนึ่งนี่แหละ ใครไม่รู้นะในทวิตอะเต็มไปหมด ก็ได้ลงตัวมาเพราะว่าไม่ต้องเน้นเกมรับอยู่แล้วนะครับ โรเบโต คาร์ลอส ส่วนบูธนี่เอาตามเขาเลยนะครับ คาร์ลอสเนี่ยเพิ่งมา โรเบโต คาร์ลอส บูธก็เบรก เบรกอะไรเนี่ย เบรกโทกส์ เบรกทูส อะไรเนี่ยครับ อันนี้เลยนะครับ ส่วนที่แต่งผมไม่น่าจะแต่งคาร์ลอสนะ เพราะว่า อ๋อ แต่ง interception ไป เข้าปะทะแย่งบอล พอเมสซี่ผมก็ไม่แต่งอะไร เพราะช่วงอยู่ในช่วงรองอะนะ มันก็ไม่ได้อะไรมากอะแบ็คขวาครับ เปาโล มาลดินี่ หนึ่งพันเก้าสิบหก เกม กับแนวทางอัพที่เป็นตัวจริงอยู่แบบเยอะมากๆ หนึ่งคนของกองหลังเลยนะ สอง สอง หก สิบเอ็ด เจ็ด สิบเอ็ด หัวเข้าเข้าเนี้ยยังติดส่งกับติดติดเลี้ยงไว้เลยนะ มาลดินี่ บางคนก็เอาเอาลดหมดนะเว้ย แต่ผมก็ติดแล้วมันก็มันก็เข้ามือดีนะ ก็ไม่ได้จะซีเรียสอะไรนะสำหรับมาลดินี่ ซึ่งมัน cover ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะมันดีตรงนี้ ส่วนบูท agility อ่ะ อันนี้ก็มันเข้ามือไปแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องเปลี่ยนมันนะ แข่งแต่ง heading กับ aerial มาก็ส่งเสริมศักยภาพกลางอากาศทั้งคู่นะครับ ส่วนเซนเตอร์คู่เป็นเนสตาผมให้โนหนึ่งเลยว่ะสำหรับเดสนะผมชอบมากๆ เนสตาตัวอัปเกรดภาคนี้ สิบ ห้า แปด สิบ ออกตัวให้ไวขึ้น speed ดีอยู่แล้ว แข็งแกร่งเพิ่มไปแล้วก็เกมรับเหลือแค่สิบนะครับสำหรับอเล็กซานโดรเนสตาเดสทรอยเออร์และเหลือร้อยห้านะ แล้วก็เม็ด เม็ด shutdown ส่วนแต่งก็ อุ้ย ผมไม่แต่งเนสต้าเลยนะ น่าจะครบอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยแผงหลังริโอเฟอร์ดินานด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โคตรสวยถ้าใครจำได้มาพร้อมเวนรูนี่ มาพร้อมดาเรนเฟลเชอร์ แล้วก็เฟอร์ดินานด์กรอบใหม่ สามสิบ ปีที่แพ็คนั้นแมนยูคุ้มมากๆ มาดูที่แนวทางการอัพ สี่ แปด แปด สิบสาม เสริมไวขึ้น แข็งแกร่งหน่อย เกมรับยังเยอะ ตัวบิวริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ส่วนมิดถ้าจำไม่ผิดก็ต้อง shutdown เหมือนเดิมอะผมชอบ shutdown นะ Shutdown ครับ แล้วก็ heading ก็ก็ acrobatic clear นะครับ เสริมศักยภาพลูกโหม่งด้วย ยาวๆ แล้วก็เล่นเล่นจานอิงแป๊บเดียว เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย แป๊บเดียว เข้ารอเลย ทำคลิปอยู่พอดีเลยก็ทำแล้วก็ทำยาวไปนะ โนหนึ่งนะตอนนี้ แต่ถ้าใครมีร่างใหม่ ผมว่าร่างใหม่ ที่ร่างใหม่ร้อยหกของบุฟฟอนอ่ะสวย แต่ผมไม่ได้ไปหรอกนะครับ แค่บอกเฉยๆ จารุจิบุฟฟอน สี่สิบสามเจ็ดเจ็ด อันนี้ดันร้อยเลย จี เค อวิเนตนะครับ มาดู skill ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง แต่เม็ดเซฟนะ ไม่มี skill อะไรก็ประมาณนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงที่อยู่ดีก็อยากทำคลิปมายังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันซีซั่นหน้า ซีซั่นนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เจอกันขอบคุณไลค์ด้วย